เอานะฮะก็ขอสวัสดีกันด้วยนะนี่อยู่ในเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟของ Skywars อันนี้ผมก็อยู่กับน้องชายเหมือนเดิมนะฮะ เย้
เชื่อ
เพิ่งงานจากต่อเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้เลย
มีเสียง
โอเค
รบอะไรรบกวนนั่นแหละ
เสียงรบกวนก็ขออภัยนะฮะ
น้องคนหนึ่งเปิด YouTube ดูอยู่ เนาะ
3 2 1
อ๋อเริ่มแล้ว
อันนี้มันเป็นแมป4คนนะฮะ ตัดผมกับน้องเป็น2เหลืออีก2ที่เราต้องฆ่า
ใช่ เซิร์ฟนี้
เจ็บ
โอ้พี่บิ๊ก ของก็จะกระจายหมดเลย
ทุบกล่อง
โอ้พี่บิ๊กขอบคุณนะครับได้ธนูมา4 ลูก
ทำอะไรได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่มีคำธนูเนี่ย
เออ
โอ้ไม่มีคำธนู คุณพี่บิ๊ก ดาบเหล็กดาบพีโท
แหลก
แอปเป็นแก๊ป4 ลูก
แหลก
แก๊ป4 ลูก พี่มีแก๊ปเท่าไหร่ บิ๊กมีแก๊ปเท่าไหร่
เก็บไม่ได้อะ
เจอกลางไหม
เก็บของไม่ได้
ทุบเลย
ทุบหายล่ะ
เจอกลาง
ทุบกองคาร์แล้วกันเพื่อจะได้ กูไปละไอ้สัสไม่เอาเถอะ ไอ้เหี้ย
บิ๊กเห็นตูก็ต่อขึ้นมาไหม
โอเค มีคนเล็งกูแล้ว
โอ้ย
ยังมีคนจะไปอ่ะ
วงลุ้นระทึก ไม่อยู่ไหน
อยู่บ้าน
มีเกือบตก โอ้ยตก
เห็นมึงนะแบงค์ฝั่งตรงข้าม
เออ
อยู่กลางกับมึงอ่ะเมื่อกี้
อ่ะ
เอาชนะ
เฮ้ยเหลือ 2 คน
เอาครับ ก็ชนะแบบงงๆนะฮะ โอเค
ไม่บิ๊กอันนี้เอาไม่ทันแล้ว
ก็ชนะนะฮะโอเค สำหรับสำคัญคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ โอเค Goodbye ครับ See you goodbye แล้วเจอกันนะครับ
ครับ
โอเค